เอ้แกหูหู
อืม มันแปลงก้า
เบี้ยเบี้ย
เจ้าแม่จะได้อย่างอี้แหละ
อืม
เดี๋ยวจะได้บอกอีน้อง เอาใส่เข้าเอาเสิร์ชแหละ
อืม
ตีแล้วกะ
มุมน้ำดึงมาเอา
อ๋อข้าวยำเหลืองแต่ข้าวสีเนี่ย
เลย
เออข้าวยำเหลืองแต่นี่ข้าวดอมได้ที่มันเกี่ยวกันเนี่ย
จ้ะ
อืม แล้ววันนี้เมาหัวแล้วกะแม่
หม
อืมวันนี้
อย่างงูเนื้อ
ก็ไปเตียวให้เจนกะ แล้ววันนี้น้องจะไปแยกกินบ้านสวนนะแม่ไปด้วยก่อ
เล็กนั่นแหละ
เด็กนี่เด็กอยู่ต้มนอด้วยแน่ เอานอนะจะต้มนอพูดด้วย ตีต้มบ้านก็ไว้กินบ้านด้วยของไอ้กาเตียวเฮา กับน้ำพริกกะปิยำเอ็นน้องชอบกินยำเนาะตำบะทั่วกะยำนอกะอีนะน้องนะนั่นก็เฮากินอย่างนี้นักต้องกินวิตามินตัวอยากกินซุปเปอร์วิตอีนะ เฮามันชอบกินของที่มี <laughs> สารอาหารน่ะแม่จะให้กินกะอันอีแม่จะให้กินกะอย่างก็ ผักลวงอีน้องว่าแกงผักกาดลวงหมูก็มีปลาก็มี <laughs> ใช่
เดี๋ยวก็ซื้อปลามา
เจ้ากิน
ข้าวไข่มัน
กินปลาพ่องกะอันนี้เล่นกินกับผักอะลายเดียวเมียมล่าเลยอะ อิงเตี่ยอันเนี้ยกินเมียมล่าก็ชอบบ่ใส่ผักนะนะ
อืม
เออ แล้วปีเปิ่นกับอ้ายเปิ่นชอบจิ้นเนาะ
นั่งกินกิน
อืม <laughs> ว่าไปอยู่กับแม่มอนปึ้งไอ้น่ะเมียมลาน่ะ เออ อืม ใจนี่แล้วถ้าจับก็มันจะดิ้นน่ะมือนั่นนะถ้าเอานี่หิมได้ แม่ลองเอามือจับยุบกันสองอันแล้วมือแม่มือมือกับมือแม่อันเนี้ยยุบพะยุบกระเป๋าน้องยังมันจับบ่าอันนี้นั่นแหละเห็นก่อนเนี่ยมันจะสั่นอันนี้รู้สั่นมันนัก
โล โล
กินอาหารเสริมนักๆกินที่น้องซื้อฮื้อน่ะซุปเปอร์วิตกับจมูกเข้าน่ะนั่นบำรุงเส้นประสาทนะแม่
อืม
มันเกี่ยวกับเส้นประสาทนะ
อืม เนี่ย
กินเจ้า กินข้าวแม่เจ้าก็กินสองเม็ดนะกินกี่เม็ดมันจะเป็นอย่างอาหารเสริมนะ
เลือกจะกินไหม
เออแล้ววันนี้มันกินใจมันก็
กินแรง
ว่ามันจะอีก็กินถึงเจ้าถึงแรงแม่เจ้าสองเจ้าอย่างละเม็ด แรงอย่างละเม็ดเดี๋ยวถ้ามัน นี่ก็ซื้อแหมมดก็ซื้อแหมอีกอะ
อืม
นั่นก็น้อง ซื้อให้แม่แม่บ่กินจะเองก็น้องอะไรก็ใครซื้อให้แม่อันมันไปซื้ออะไรแม่เน่แม่บ่กินนี่
กินอ่ะ
อืมแม่ต้องกินอย่างตึงเจ้าตึง
แต่ว่ากินเนาะ
แน่กินคาบเดียวกินสองคาบกะ
คนซื้อ
ถึงวันน้องก็กินเลยขนาดน้องยังกินแกเป็นสิบเม็ดปุ่นน่ะ ร่างกายเฮานี่เดี๋ยวเนี่ยน้องปวดหลังน้องหายเลยอาหารก่อนน้องนั่งน้องปวดน้องกินซุปเปอร์วีแดกแล้วกินอาหารเสริมแม่หายปวดเลยเฮาไปไหนยามฮู้แน่
เออ
เออน้องเจ็บหลังนี่นะน้องเนี่ยตั้งหลายวันว่ามันมาเจ็บอีแน่
เยอะ เยอะจะกินนะ
เออพอ